สวัสดีค่ะนักเรียน ในการเรียนอาสมการเนี่ยเราจะต้องเขียนคำตอบเนาะ แล้วตัวช่วยที่จะมาให้เราเขียนคำตอบเนี่ยก็คือการเขียนช่วง อืม ช่วง ช่วงคืออะไร มันคือเซตคำตอบจำนวนทุกจำนวนที่มีค่าตั้งแต่หรือระหว่าง โดยที่เนี่ยจะมีสัญลักษณ์บอกเรา อ่ะ เรามาดูกันดีกว่า เห็นตรงนี้ไหม อ่า ที่ครูเขียนตัวเริ่มเลยเนาะ อันนี้เป็นวงเล็บใหญ่ อันนี้เหลี่ยมๆ เราจะเรียกมันว่าช่วงปิด ช่วงปิด เออ คำว่าช่วงปิดก็คือเอาตัวนั้นด้วย อย่างอันนี้ แสดงว่าเราต้องตอบ A ด้วย เอา A ไปด้วย แต่ถ้าเป็นวงเล็บเล็กอันนี้ เราจะเรียกว่าช่วงเปิด ก็คือไม่เอา B ไม่เอา B เพราะว่าช่วงเปิดอยู่กับ B เนาะ อยู่กับตัว B ก็คือเราจะไม่เอาค่า B อ่ะ เรามาดูตัวอย่างดีกว่า ในการเขียนบนเส้นจำนวนอาจจะเข้าใจมากขึ้น อย่างเช่นอันนี้ ปิด A ถึง B B ก็ปิด อ่ะ วิธีการถ้าเขียนบนเส้นจำนวนนะคะ เขาจะเขียนกันแบบนี้ อ่ะ เป็นเส้นจำนวนใช่ไหม แล้วก็เขียน A เขียน B เขียนกลมๆไว้ก่อน บน A กับ B อ่ะ อันนี้เป็นช่วงปิด ช่วงปิดคือเอาไหม ช่วงปิดคือเอา ก็ระบาย อ่ะ B ก็เป็นช่วงปิดเนาะ ก็เอา ก็ระบาย แล้วก็ขีดเส้นเชื่อมกัน ถ้าเขียนโดยใช้สัญลักษณ์ของอาสมการ เราก็จะเขียนเป็นคำตอบของเราเนาะ ครูให้เป็นตัวแปร x ละกัน x จะอยู่ระหว่าง A กับ B นี่ มีเท่ากับด้วย เห็นปะ เพราะว่าเอา เออ เพราะว่าเราระบายสีเนาะ เรามาดูอันถัดไป มันจะเป็นช่วงเปิด A ถึงช่วงเปิด B ก่อนอื่นเลย เขียนกลมๆไว้ก่อน ช่วงเปิดเอาปะ ช่วงเปิดไม่เอา ไม่เอา เพราะฉะนั้นไม่ต้องระบายสี เราก็ขีดเส้นเชื่อมได้เลย แต่ถ้าเขียนเป็นอสมการจะเขียนแบบนี้ เป็น x อยู่ระหว่าง A อยู่ระหว่าง B เห็นปะ สังเกตนะ ไม่มีเครื่องหมายเท่ากับ เพราะเอาไหม ไม่เอา มันเป็นช่วงเปิดใช่ไหมคะ อ่ะ ดูอันถัดมา ลบ infinity ถึงช่วงปิด A ลบ infinity เห็นปะ มันเป็นเครื่องหมายลบ เพราะฉะนั้นมันจะมาจากด้านนี้นะ ด้านที่เป็นลบ ก็คือด้านซ้ายมือ มาจากไกลโพ้นเลย ลบ infinity เวลาเขาเขียนบนเส้นจำนวน อ่ะ เด็กๆดูนะ ช่วงปิด A เพราะฉะนั้นต้องระบายสีตรงช่วงปิด นี่กลมๆ แล้วก็ระบายสี ไปทางลบ infinity ใช่ไหม อ่ะ ลบตีไปทางนี้ ชึบ เสร็จ จบ เวลาเขียนเป็นสัญลักษณ์อสมการมากกว่าน้อยกว่าเนาะ ก็จะเขียนว่า x น้อยกว่า a อ่ะมีเท่ากับด้วย น้อยกว่า a อืม มีเท่ากับเพราะว่าอะไร เพราะว่าเราระบายเนาะ เป็นช่วงปิด อ่ะ ลองมาดูอันถัดไป ช่วงเปิด b ถึง infinity ช่วงเปิด b ก็กลมๆไว้ ต้องระบายไหม ไม่ต้องใช่ป่ะ เพราะว่าเป็นช่วงเปิดไม่เอา b เนาะ แล้วก็ไปถึงอะไร infinity อันนี้ไม่มีเครื่องหมายลบ แสดงว่ามันไปทางบวก ก็จะไปด้านขวา อ่ะ ไปเรื่อยๆ เวลาเขียนในสัญลักษณ์ของอสมการก็จะเป็น x มีค่ามากกว่า b อ่ะครูขอโทษ ไม่มีเท่ากับมากกว่า b อ่ะ ประมาณนี้ในการเขียนช่วง จำง่ายๆ ถ้าเจอสัญลักษณ์อย่างนี้ก็คือระบายใช่ไหม คือเอา ก็คือจะมีเครื่องหมายเท่ากับ แต่ถ้าเป็นช่วงเปิดแบบนี้ก็คือไม่ต้องระบาย เป็นโบโบ ก็จะไม่มีสัญลักษณ์เท่ากับ อืม อ่ะ ลองมาเขียนช่วงที่เป็นตัวเลขบ้าง เช่นอันแรก ปิดหนึ่งถึงปิดห้า ขั้นแรกเลยเราก็เขียนไปก่อน เป็นเลขหนึ่งกับเลขห้าใช่ไหมคะ ปิด อ่ะ กลมๆไว้ก่อน ไว้บนเส้นจำนวน ปิดก็ต้องระบายใช่ป่ะ อ่ะ ปิดหนึ่งถึงห้า เสร็จ ง่ายป่ะ ง่าย อ่ะ ข้อถัดมา เปิดสองถึงตี้ เปิดสองถึงตี้ อ่ะ สอง เขียนอันเดียวก็พอเนาะ แล้วก็กลมๆบนสอง ต้องระบายไหม ไม่ต้อง อ่ะ แล้วก็ไปถึง infinity ไปด้านขวาเนาะ อ่ะ มาดู ลบสี่กับสาม ลบสี่อยู่นี่ สามอยู่นี่ อ่ะ โอเค กลมๆไว้ก่อน ตรงลบสี่มันเป็นช่วงอะไร ช่วงปิด ช่วงปิดต้องทำไม ระบาย แล้วตรงสามอะเป็นช่วงอะไร ช่วงเปิดใช่ป่ะ ไม่ต้องระบายอ่ะ ก็ขีดเส้นเชื่อมกัน เสร็จแล้ว ส่วนอันนี้ลบ infinity ถึงสองปิด อ่ะ ใส่แค่ลบสอง มันเป็นเครื่องหมายยังไง เป็นช่วงปิดใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเป็นช่วงปิดก็ต้องระบาย แล้วไปทางลบ infinity ใช่ป่ะ ไปทางนี้ โอเค แค่นี้เอง อันนี้ก็เป็นการเขียนช่วงเนาะ ที่จะช่วยเราในการเขียนคำตอบของอาสมการ ก็จะเจอสัญลักษณ์พวกนี้ทั้งเป็นแบบช่วงที่เขียนเป็นช่วงแบบนี้ ทั้งเส้นจำนวน แล้วก็ที่เขียนเป็นแบบมากกว่าน้อยกว่า ก็จะเจอแทบทุกอันเลย โอเค คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ